ครับผมสวัสดี The People ครับ จากการกู้ปาเจโร่นะครับ ขึ้นมาจากน้ำก็จมน้ำไปทั้งเครื่องเลยนะครับ จนล้นฝากระโปรง แต่ว่าเหตุการณ์คือย้ำเตือนเฮียไว้อาจหลายรอบอาจจะลืมนะครับ แกไปสตาร์ทอีกรอบหนึ่งเฮียต้องวิ่งไปช่วยกันแจ้งให้แกปิดนะครับ ก็ดูเป็นความรู้เป็นอุทาหรณ์เนาะ
เอาเปิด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 เล็ก
นะครับ ขึ้นมาก็
ไม่น่าถึงไม่น่าถึง
รีบตรวจสภาพว่าน้ำไปถึงจุดไหนอะไรยังไงเปิดกรองดูก่อนครับ
เลขที่ออกโอ้ยรอดโอ้ย
เลขที่ออก โอ้ยเข้าแล้ว
โอ้ยเข้าไหม
เข้าเครื่องนะครับ
เปิดฝาดิเข้านี่
เข้าท่อดีแล้ว ไม่เข้า เข้าแล้ว
ไม่เข้า
ไม่ได้
โอ้ย
เคสนี้ปรากฏ
เข้าแล้ว
เข้าแล้ว
ว่าแจ็คพอตแตกนะครับ
เป็นกอง เป็นกองสแตนเลส
เป็นกองสแตนเลสด้วย
น้ำ น้ำเข้าเร็วนะครับ
โอ้มุดเลย
ถ้าน้ำเข้าเช่นนี้อินเตอร์คูลเลอร์ก็เข้าแล้วเราก็จะไปเช็คว่าเข้าแต่ละสูบกระบวนการที่ยากที่สุดคือถอดหัวฉีดนะครับ แต่ละลูกสูบนะครับ ตั้งแต่สูบหนึ่งสูบสองสูบสามสูบสี่สูบหนึ่งจะอยู่ใกล้เรานะ ก็ถอดออกถอดออกแล้วก็ไปเรียงให้ถูกด้วยนะครับ อันนี้ถามผู้รู้นะครับที่เป็นทีมช่างที่ไปด้วยกันนะ รวมถึงช่างหมีนะครับที่ ตรงประเด็นพอดีแก เป็นร้านปั๊มหัวฉีดด้วยนะครับ มาจากสงขลาแกบอกว่ารุ่นนี้เป็น จี สาม ก็คือสามารถใส่แล้วแยก
เข้าเยอะ
แล้วก็สตาร์ทติดได้เลยนะครับ
ไม่คดไม่คดโชคดี
แรงดัน
กลับบ้านได้ไล่น้ำแป๊บเดียวสบายใจเฮีย
แรงดันน้ำมันจะเท่ากันนะโดยอัตโนมัติ
โอ้ยไม่เป็นไรเอาเครื่องติดเอาเครื่องติดเดี๋ยวอินเตอร์เดี๋ยวมันแห้ง
นะครับ
<laughs> คือไม่ถ้าก้านไม่คดอะกลับบ้านได้แล้วเฮียกลับไปเปลี่ยนของเหลวทั้งหมดนะ
ครับแต่ถ้าเป็น จี สี่ รุ่น Triton สองพันสิบเก้า หรืออ่ารุ่นหลังๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพลานุภาพพลิกโลกอะไรต่างๆเนี่ยนะครับจะเป็น
ดีเซลดีเซลดีเซล
จี สี่
มีดีเซลด้วยนะ
ไม่ว่าจะทำแบบนี้ติดแล้วแต่เครื่องก็จะมีอาการกระตุกนะครับ
เอาเอาเอาอีกเอ้ยระวังเอาอีกไหม
ถ้าการวิธีการ
กระดาษเหลือไหมครับ
ทำที่ถูกคือต้องไล่ อ่าแรงดันน้ำมันแต่ละสายแต่ละสายให้ครบทุกหัวฉีดด้วยแต่ถ้าไม่เป็นไรครับ
อารมณ์อารมณ์เหมือนนะเอารถลงน้ำที่หุบกระหังนะลอยละล่อง
เอาแค่ติดไปก่อนแล้วค่อย
<laughs> ไป
อ่ากลุ่มจีสี่
ต้องรอไอ้น้ำไปดึงกลับมา
ค่อยไปอ่าเช็คปั๊มหัวฉีดให้ไปเช็คแรงดันที่ร้านปั๊ม
ผมชอบแต่ไมตีเอ็กผมลอยน้ำตั้งแต่
หัวฉีดอีกรอบครับ
น้ำท่วม
เบื้องต้นขึ้นมานะครับให้ถอดขั้วลบก่อนแล้วก็ถอดหัวฉีดอะไรต่างๆออกแล้วเราก็เช็คสภาพน้ำว่าไปถึงไหน
ยันนู่นเลยยัน มิด นั่งขับอยู่เอวนึงไม่เห็นเป็นไรเลย ไมตีผม
อาจารย์เดี๋ยวต้องต่อท่อหายใจแบบ
นะครับพอถอดหัวฉีดเสร็จ ก็เอาผ้านะรองส่วนต่างๆ หรือรองข้างๆ
โอ้ โห เฮ้ยแกโปรสิแกขึ้นไปแล้วนี่พาขึ้นไปหมดแล้ว
หัวฉีดนั่นแหละครับไม่ให้ว่าเวลาน้ำมันออกมาแล้วมันกลับเข้าไปใหม่นะครับ
กินข้าวกันหมดแล้วข้างบน
แล้วก็ทิชชู่วาง
ติดติดการไม่โค้ดเฮียสบายใจได้ครับ
รอบๆนะครับ คราวนี้เราก็ลอง
เอาเลย
อ่ะ
สตาร์ทเป็นจังหวะนะครับ
วันหน้าผมจะพกเครื่องมือให้เต็มเลย
ไล่เป็นจังหวะ
กด
กดกด
เดี๋ยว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 
push start หรือบิด
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
คันเร่งนะประมาณ
มึงไปไง เอา
อ่าเป็นช็อตๆนะครับช็อตหนึ่ง
พอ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 
กดกดจะกดสักวิครึ่งอะพี่แล้วก็พักสัก
อ่าเป็นช็อตหนึ่งแล้วก็วางช็อตหนึ่งแล้วก็วางไล่
ปล่อย
สามวิสี่วิ
ไปเรื่อยๆนะครับ อ่าน้ำเขาจะไล่ไปตั้งแต่สูบหนึ่งยันสูบสี่นะครับ
โอ้ยเข้าไปเยอะว่ะ
อันนี้ถือว่าเคสหนักเหมือนกันโชคดีที่ว่าก้านไม่แตกหรือคด
อ่าเป็นจังหวะไปเรื่อยๆยังโอ้โหแต่โชค
ยังยังจะออกไม่หมดเลย
ครับผม
ดีนะไม่โคตร
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวก่อนนะ
ก็คือฟังจากเสียง
ยังไม่หมดครับยังไม่หมด
เสียงลูกสูบ
เดี๋ยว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 มันจะพุ่งใส่หน้าคนเดี๋ยวเช็ดก่อน
เสียงอะไรต่างๆได้ว่าเออมัน
อยากรู้ประสบการณ์
มันดังเรียบก็แสดงว่าปลอดภัยแล้วครับเราก็ลุ้นกัน
โอ้อาจารย์ต้องไปใส่ท่อ
ถือว่าถือว่าหัวหน้าทีมทำบุญมาดีอยู่ ถ้าโค้ชนี่คุณได้ลากเกลือ
อ่ะครับ
ได้เลย
ขอสามรอบพี่สามรอบ
เอาเอาอีกยังไม่เอาจนหมดนะครับพี่
คือเราต้องไล่จนแห้งทุกสูบนะครับ
เออ
เป็นระยะเป็นระยะถ้ามันเยอะก็ต้องเปลี่ยนทิชชู่ที่
ก็อ่าไปเรื่อยๆโอ้โหยังเยอะอยู่เลยว่ะ ไปเรื่อยๆเล็กเล็ก
หุ้มไว้ขอบๆนะครับเพื่อที่จะซับน้ำที่มันออกมาแต่ละสูบนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะกลับลงไปไม่หมดสักที
ยังยังยังเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเช็ดก่อน อืมน้ำน้ำ
ไม่ใช่น้ำมันอันนี้มันออกมาจากอันนี้หัวฉีด
นะครับ
เนี่ย เอาเอาใจเย็น
ไหลกลับ
เอาให้มันติดก่อนเถอะ
เอาไป
ไม่ไม่ไม่เอาออกไปก่อน
เอาไปก่อนอ่าอ่าอ่าเอา
นะครับ อย่าลืมเอาทิชชู่เอากระดาษอะไรต่างๆ
ในช่างใหญ่ในช่างเล็ก นี่นะช่างเล็กของแท้
อุด
พอเสร็จแล้วก็มุดลงใหม่ๆ
พอพอคราวนี้ผมไปแล้วนะ
อุดท่อน้ำมันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม
ผมนึกว่าจะให้ดึงขึ้น
เวลาสตาร์ทน้ำพุ่งมาเนี่ยก็เปลี่ยน
โอ้ยอย่า
เอายัง
ทิชชู่เปลี่ยนทิชชู่เป็นระยะระยะนะครับเพื่อที่จะซับน้ำ
ก็ผมเล่นกันประจำแต่มันไม่ได้ลึกขนาดนั้น ที่มาเล่นกันเนี่ยที่ติดติดหน่อยลองวินกันอะไรกันแต่คนดูคลิปละเก่งเก่ง
เขาเหยียบไหมเนี่ย
แล้วลักษณะนี้ใกล้ไปคดเหรอ
ไม่โคตรครับ
ไม่คดครับ
สบายใจได้กลับไปพี่เปลี่ยนของ
ถ้าคดมันจะมันจะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไปแล้ว
จบเรียบร้อยแล้วไปเรื่อยๆจนน้ำหมดอะครับ
ก็
อ่าไปเรื่อยๆเป็นจังหวะไปเรื่อยๆครับ
ก็ระวังน้ำกระเด็นเข้าเบ้าตาคนที่ไปเปลี่ยนทิชชู่ด้วยนะครับให้สัญญาณกันกดเป็นจังหวะประมาณนี้นะครับก็เหมือนบิด
ใกล้แล้วมั้งเนี่ย โอ้ ไปเรื่อยๆครับ
คันสตาร์ทไปอ่าถ้าเป็นแบบหมุนก็บิดไป
อ่ะ
อ่าวินาทีครึ่งเกือบเกือบสองวิแล้วก็บิดกลับนะครับอ่า
ถ้าชอบลุยน้ำแบบนี้แนะนำ snorkel
push start ก็กดไป
เนี่ยเผลอ
ค้างไว้แป๊บเดียวแล้วก็ปล่อยออกมานะครับ
เผลอแป๊บเดียว
สน็อกเกิลไม่กี่พัน
ก็บรรยากาศชื่นมื่นกันพอลูกสูบไม่คดไม่หักไม่อะไรก็มีอารมณ์หยอกเย้ากันแล้วครับเพราะเรารู้ว่ามันติดแน่
ผม ผมมา import นายช่างมาจากโคราชเลยนะ หนีงานเตี่ยมาด้วย
นะครับ
โอ้ยพี่นายออกออกคลิปไม่ได้นะ
โชคดีไป
ไม่ได้นะเนี่ย
นะครับหัวฉีดถอดยากกระบวนการทั้งหมดทั้งมวลยากที่สุดคือการถอดหัวฉีดนะครับ
ไม่รู้วันพี่นาย
โอเค
แต่เคสนี้พอดีมันถอดง่ายก็รอดไปแล้วไอ้เรื่องเครื่องไม้เครื่องมือไม่ต้องห่วงมีกันครบอยู่แล้วครับ
ไปเรื่อยๆครับยังไม่แห้งครับ
ประเด็นที่ว่าถอดง่ายหรือถอดยากนะครับอันนี้คือฟุกจริงๆนะ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ใกล้ละใกล้ละ
แต่สอบถามเฮียนะครับเจ้าของรถ
น้อยน้อยจ้า
ใช่สูบสี่เยอะเกิน
ก็ปาเจโร่สปอร์ตคันนี้ก็แจ้งว่าเคยถอดอยู่แล้วก็อ่าดีไปเป็นถอด
สูบนี้หมดละ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งมัน
หมดแล้ว
ฮะ
ถอดง่ายครับ
หนึ่งมันน้อยตั้งแต่แรก
ไล่ไปเรื่อยๆจะสังเกตว่าอ่าสูบหนึ่งสูบสองเริ่มเบาแล้วนะครับจะเหลือ
หมดหรือยังเอาหน้าไปไว้ดูดิ
อ่าจะเหลือแบบ
สองกับสูบสี่
สลับไปสามสี่ไปนะครับมันเริ่มเริ่มไล่ไปสองสามสี่เห็นไหมครับมันก็จะเริ่มเบาเริ่มเบาอ่า
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ดีหัวฉีดออกง่าย
หัวทั้งหัวฉีดถอดไม่ออกนี่ก็เหนื่อยเลยนะเนี่ย
นี่ยังงงหัวฉีดออก
เรื่อยๆครับเรื่อยๆหมดหมดไปสูบละเหลืออยู่สองสูบครับ เหลืออยู่สองสูบ
หัวจีนถอดบ่อยมาก
อ๋อไม่น่าละคล่องเชียว
ปั๊ม
เดี๋ยวเราต้องใส่จากสูบสี่มา
ปั๊มอะไรนะ
ใกล้ละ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 
ครับจะสังเกตว่าหัวฉีดเริ่ม
ใกล้ละ
ไทยแลนด์ดังๆผมไม่ไปเลย
อ่า ไม่ใช่หัวฉีดอ่าลูกสูบแต่ลูกสูบน้ำ
ให้เขาคืนค่า
อยากอาบน้ำอะครับ
เริ่ม เบาลงเบาลงเบาลงนะครับก็จะไล่จากหนึ่งไปสี่นะครับ
เลยลงไปซะ ครับมันร้อน เหลืออยู่สูบสี่ใกล้หมดแล้วครับเฮีย
ตอนนี้เราถอดท่ออินเตอร์อยู่นะครับ เดี๋ยวพอไล่จากหัวฉีดประกอบหัวฉีดเสร็จรถติด คราวนี้เราค่อยมาใช้ boost
หนึ่งคนถอดอีกหนึ่งคนประกอบไม่แน่นอนไหมล่ะ
นะครับ ไล่อินเตอร์อีกทีหนึ่งเพราะเคสนี้น้ำเข้าอินเตอร์ด้วยนะครับ
มันจะต้องมันจะต้องมีเหลือ <laughs>
จบจบ
เอาอีกครับเฮีย ใกล้ละเหลืออยู่สูบสามกับสี่ครับ ดิฟลงมาน้ำแข็งกระจายหมดเลย
ซัดลงมาอย่างกับแรลลี่อ่ะ
ฟึดแป๊บเดียวยังไง
อ๋อ บนนะนี่ผมนั่งกับลูกข้างหลังโอ้ยท่อมันแรงขนาดนั้นเลยพี่ชายกดไม่ยกเลย
ขี้โม้จริง เนี่ยครับไล่ไปจนหมด
น้ำมันจะเข้าไปอีกเพราะว่า
ก็เหลือสูบเดียว ตอนนี้ถอดนี่นะครับ
ตอนนี้ยังดูดสดนะครับ เรายังไม่ได้ใส่กรองไม่ได้ใส่อะไรต่างๆเนาะ
ดูด อินเตอร์
นะครับ พอเสร็จเสร็จปั๊บเราจะใส่หัวฉีดให้เครื่องติดนะครับแล้วก็ต่อท่ออินเตอร์นะครับ
เจนนี่บอกอะสมมติว่าเอาอะไรมา
ฝั่ง
ก็เดี๋ยวหาอะไรมาดักๆไงหากระดาษ
เอาผ้าอุดปล่อยอุดปล่อย
ฝั่ง discharge นะครับ เพื่อให้เป่า boost เป่าแรงดัน
อันนี้มันเดี๋ยวมันจะพ่น
เรื่อยๆครับเรื่อยๆ
เข้าอินเตอร์แล้วก็ออกอีกฝั่งหนึ่ง
สูบสียังไม่หมด
แต่ที่สำคัญคือจะต้องหา แผ่นกระดาษอะไรต่างๆ
พอก่อนพี่พอก่อนแป๊บนึง
มาลองเพื่อน้ำออกอีกด้านหนึ่งไม่พุ่งใส่ลิ้นปี่ผีเสื้อด้วยนะครับเอาผ้ามารองอะไรมาลองก็สลับกันเป็นระยะแล้ว
ต้องเอา เออเป็นกระดาษผ้าอะไร
โอ้ยพูดเล่นแต่หล่นจริง
อย่าลืมนะครับ
คันนี้รอดตายเพราะฮีโร่ฮะฮีโร่ดึงขึ้น
อีกรอบหนึ่งคือรถจะสตาร์ทติดแล้วนะครับ
สมชื่อฮีโร่
พอฮีโร่
เดินไปไม่ไหวไงเดินไปเอารถรถอยู่นู้นโอ้แค่คิดกูก็เหนื่อยแล้ว
เฮ้ยตอนนี้ เดินเดินมาตรงนั้นเจอเจอลูกยางพอขับอยู่ในดินน่ะ
พี่โชคดีอย่างหนึ่งนะ
ช่างมาครบเลย
วอวอวอพี่ยังไม่ทันดับ
อืม
ยังเรียกได้ทัน
ใช่
ผมก็พี่
รถช่างรอบที่แล้วฮีทโอ้หน้าเสียเลย
นะครับตอนเราไล่น้ำอินเตอร์เนี่ยนะครับใบพัด
แม่งทำไมมันฮีทง่ายจังวะเอ้าจะไปรู้ไหมล่ะ
ฟรีปั๊มมันหมุนแล้วระวังนิดนึงนะแต่ก็ต้องเอา
เดี๋ยว ขึ้นหม้อน้ำสามรอด
เอาผ้าหรือเอาแผ่นพลาสติกมากั้นไม่ให้น้ำพุ่งจากอินเตอร์
เฮ้ย เอาเอาเรื่อยๆครับเรื่อยๆเล็กๆสตาร์ทแล้วนะระวัง
เข้าลิ้นปี่ผีเสื้อด้วยนะครับ อันนี้ช่วงนี้เราไล่น้ำไล่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็น
น้ำแต่ละสูบอยู่นะครับ
ติดแน่ๆถ้าการไม่คดนะ
ไม่โค้ด
โค้ดมันจะเป็นยังไง
มันได้ยินเสียงแล้วครับ
ดังเลยครับมันจะกอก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 
แคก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 หรือกอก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 
มันจะงอครับพี่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่
การคดมันจะงอครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเช็ดน้ำก่อนถ้าคดมันก็จะงอ
เวลาเวลาโค้ดอะครับ
มันมันจะไม่โฟอย่างนี้ครับ
อ่าพี่
อ่ะ
อันนี้คืออาการปกติเลยก็คือกลับไปเฮียเปลี่ยนของเหลวทั้งหมดอย่ากลับบ้านนะ
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องของเหลว
เดี๋ยวได้
เปลี่ยนแถวๆเนี้ย
เปลี่ยนแถวนี้เลย
อ่าครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
เดี๋ยวไปแวะลำเหยถ่ายมันเครื่องก่อนนะ
พอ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 
อ่าเหลือตามไป
ขายของอีกแล้วขายของขายของ
เดี๋ยวเดี๋ยวตามผมไปเปลี่ยนที่นู่นผมก็จะไปเปลี่ยนลำเหยเหมือนกัน
เบื่อจริง
เหลือสูบเดียวเหลือสูบเดียว
ไปแล้วเนี่ยสติกเกอร์ลาวไง
ครับใกล้จะหมดแล้วนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆจนหมด ถ้าแบตจะหมดก็ต้องเอาแบต
น้อยก้อยเงี้ย ไม่ไปลอง
เพื่อนมาพ่วงนะครับ
พอแล้วมั้ง
แต่อันนี้แบตยังดีอยู่ จะฟังจากเสียงเครื่อง ฟังจากเสียงไดชาร์จนะครับ
สูบสี่ยังเต็มข้น
เนี่ยแห้งแล้วนะครับ เริ่มหมดละ จะสังเกตว่า รอบแรกๆกับรอบท้ายๆเนี่ยนะครับ
ถือว่ายังโชค
เริ่มหมดแล้ว
ถ้าแกไปเร่งสู้อะตาย
ดับเลยพี่
อันนี้เคสดีคือแก แกสตาร์ทน้อยนะครับ แล้วเรารีบไปเบรกทันก็
อ่างั้นพอแล้ว
น้ำเข้าประมาณนี้ก็ถือว่าดีมากนะอันนี้คือเสร็จแล้วก็เช็ดขอบขอบ
แล้วนี่อู่ช่างเล็กนี่มีคนถามเยอะช่างเล็กครับอู่อยู่ไหน
ช่างเล็ก
อยู่อยู่อยู่ใกล้ๆชิบหายกันช่าง
ช่างเล็กออยเกียร์นะครับ
อ่าช่างเล็กโอ้ยคนถามเยอะเลยออยเกียร์ถ้ามึงเปิดร้านนะรวยแล้วเล็กเอ้ยพี่ว่านะ
เฮ้ยเล็ก มาติดออยเกียร์นะ
ดีแล้วครับ เดี๋ยวเข้ามาเผาร้านกับผม
เป็นเวรเป็นกรรมนะมึง
โอ้ยอย่างนี้
ก็
ตามภาษาช่างแต่ละคนครับ
ก็ใส่สูบเรียงสูบให้ถูกนะ
อ่าเราจะไม่ต้องไปเช็คแรงดันเช็คแรงใหม่นะครับ เรียงถูกวาง
จะได้
วางเป็นระดับนะครับ อันนี้เป็น จี สาม ใส่เสร็จแยกเสร็จ น้ำมันจะเข้าไปเต็มทุกหลอดนะครับ แต่ถ้าเป็น จี สี่ ขึ้นเนี่ยนะมันอาจจะมีกระตุก เพราะว่าเราไม่มีเวลาพอที่จะแยกไล่ทีละท่อนะครับ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะตะกุกบ้างถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยท่านอาจจะต้องไปเช็คปั๊มหัวฉีดอีกรอบนะ แต่ถ้าเป็น จี สาม แบบเนี้ย
มีค้อน
Pajero ซี เอ็น สิบห้า เหมือนกันแต่ไม่ได้เหมือนกันนะครับ หรือพวก Vigo Champ หรือ Revo รุ่นแรกๆอะไรกลุ่ม จี สาม อะไรต่างๆ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าอันนี้ติดแล้วแต่ว่าตอนนี้เป็น เอ็น เอ อยู่นะครับ
นี่กะสักห้าเชะ
ยังไม่ได้ต่อ
เดียวติดเว้ย
แต่ถ้าติดทีแรกการอีก
เทอร์โบนะครับ เข้าไปอัดในอินเตอร์ อันนี้เรา
โอเค สติดี
ดีไว้เขาไม่สตาร์ทตามหลายที
นะครับ เราตรวจเช็คอะไรต่างๆ เสร็จเดี๋ยวเราจะต่อท่ออินเตอร์คูลเลอร์ครับ
แม่ทำบุญมาดีอยู่เนาะ
โชคดีจริงๆเลย
ถ้ามันหักสักก้านหนึ่งซวยเลยนะ
ฮะ
ครับกระบวนการเมื่อรถกลับมาติดแล้วใส่ขั้วแบตแล้วอะไรแล้วรถติดแล้วนะครับ คือจริงๆเราใส่ขั้วแบตตั้งแต่
เล็กแม่บ้านถามว่าครึ่งชั่วโมง
ตั้งแต่ไล่น้ำแต่ละสูบแล้วแหละนะแต่นี่ก็คือรถติดเรียบร้อยใส่อะไรเรียบร้อยเสร็จนะ
ยักไปเรื่อยๆน้ำมันยังมันยังไม่ครบทุกหัวฉีด
เอาจน แยกหัวฉีดจนเต็มอย่างง่ายๆครับ จี สาม ก็แยกไปเรื่อยๆเดี๋ยวตันเดี๋ยวเต็มเองนะครับ
น้ำมา
ไฟช็อต
น้ำออกจาก
เอาป้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดับเครื่อง
ดับเครื่องก่อนนะ
น้ำมันเจอ
มาเป็นลูกเลย
นะครับพอต่อท่อเสร็จนะ ก็น้ำอ่า ก็เริ่มออกจากอินเตอร์เพราะว่ามี อ่า boost ออกจาก เทอร์โบนะครับอ่าเห็นจะสังเกตว่าพอเอาฝา
เร่งเร่ง boost สักแปดเก้าครับ
ฝากล่องมาขวางไม่ให้น้ำจากอินเตอร์พุ่งใส่ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ
พอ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 
เช็ดเป็นระยะเปลี่ยนผ้าเป็นระยะนะครับ แล้วก็ต้องเร่ง boost ให้สูงหน่อยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดินเบาไว้แป๊บนึงครับ
อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างนะครับ เป็นเพียงเคสหนึ่งเท่านั้นท่านก็
เต็มอินเตอร์
ควรจะมีความชำนาญเนาะเผื่อกรณีที่ว่า ไม่มีรถลากหรือว่าไม่มีรถกู้ภัยก็
หรือเรา
เป็นหนึ่งใน วิธีการที่จะพาทุกท่าน ออกไปจากอุปสรรคได้และไปขอความช่วยเหลือนะครับ แต่อันนี้พอดีทีมช่างทีมแรงต่างพร้อมก็เอารถออกไปเลย
ฝุ่นฝุ่นเดี๋ยวตาย
คันนี้ยังเที่ยวต่อได้ปกติจนกลับบ้านเลยนะครับ
เดี๋ยวงานมันจะงอกกว่าเดิม
ขับกลับบ้านได้เลยนะ
ประมาณพันสี่ บูทสิบสอง
ทำไปทำมาเลยมาเห็นว่าอ้าว ข้อต่ออินเตอร์ก็แตกด้วยนะครับ แล้วตัวใหม่ที่แกตัดมาที่เฮียตัดมาเนี่ยมันสั้นไปด้วยใส่ไม่ได้ก็เลยต้องยอมใส่ท่ออินเตอร์ไป
บูทสิบสี่ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เอา
ขาดขาดไปก่อนแล้วก็หุ้มเอาไปก่อนนะครับ
กดเลยกดเลย
ต้องลากบูทไล่หน่อยนะครับ เอาเกือบแห้งไม่ถึงขนาดสนิทเหมือนลูกสูบแต่ละลูกนะครับ
พอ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 
อินเตอร์ก็เอาแบบแห้ง เหลือเป็นไอสักเล็กน้อยก็ได้แล้วครับ
ไม่เป็นไรขอให้มันกลับได้
เอาให้ดีจะเอาให้แห้งเลยก็ได้ แต่ว่าเราก็นะเอาแค่พอใช้ได้นะครับ เอาพอแค่แห้งหรือขอเป็นไอก็ได้แล้วครับ เพราะว่าแรงดันมันสูงนะ แป๊บเดียวก็เกลี้ยงแล้วครับ
โอ้เสียงดูดสดนี่เสียงมันเพราะเนาะ <laughs> ดูนะเดี๋ยวถ้าดูมันแค่เป็นฝอยก็พอละ
ครับได้สักครู่พอเป็นฝอยพออ่าใช้ได้ก็โอเคแล้วครับเดี๋ยว
สองพันห้าสองพันห้า
ก็กลายเป็นไอหมดสบายๆครับ อ่าแล้วก็ประกอบเสร็จแล้วก็วิ่งได้ปกตินะครับ
หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว
อันนี้ผมมานั่งดูเจอ
นี่นะครับ
Air Flow Sensor เจอกองที่เป็นสเตนเลสนี่เราโอ้ย
ครับอันนี้เราก็ประกอบหัวฉีดนะครับแล้วก็ลองสตาร์ทลองอะไรให้เรียบร้อยนะ
เนี่ยแกทรมานรถได้แบบ
นะครับเสร็จเรียบร้อย
สำหรับคนรักรถนี่โอ้ยเลยนะครับ ทรมานรถได้สะใจมากนะครับ ประมาณนั้น พอดีว่ากองสเตนเลสมันกองได้แต่ใบไม้นะครับมันกองฝุ่นไม่ได้นะก็ใช้วิจารณญาณเนาะ
ไม่ ไม่ใช่สาย duty ใช่ไหม <laughs> สาย heavy นะครับต่อสายท่ออินเตอร์ขาวนี่ฝั่งขาออกฝั่งไป ปีกผีเสื้อครับ เอาแค่ตึงๆเด้อพอแล้ว คนนี้แรงช้างครับ ต้องเตือน
ตามที่บอกนะครับ อันนี้เป็น จี สาม เดี๋ยวใช้ได้ปกติเลย
นะครับเรียบร้อยแล้ว
ไม่ต้องไปเช็คปั๊มหัวฉีดอะไรแล้ว ถ้าเครื่องไม่สะอึกไม่กระตุกนะครับ แต่ถ้า เป็น จีสี่เป็นไททันนะครับเครื่องเห็นไหม
จากที่กระโจนบอกรักเพื่อนน้ำท่วมมาจบเรียบร้อยครับ
ซี เอ็นสิบห้า เหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับ
เคลียร์
หัวฉีดคนละตัวอะไรต่างๆเนาะ มีการอัปเกรดขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เดินทางขึ้นถึงเขากระโจมโดยปลอดภัยครับผมน่าจะได้ไอเดียนะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย